พบกับผมนาย Shorty Bluejova กับ Stellar Traveller เกมมือถือแนว Idle อาร์ พี จี กราฟิกย้อนยุคสไตล์พิกเซลครับ หลังจากที่ผมไปลองเล่นมานะครับ พบว่าเกมนี้เล่นค่อนข้างง่ายเลย คือเวลขึ้นไวแบบไวมาก มีระบบ skip มี auto มีคูณ สอง อะไรมาให้แบบเสร็จสรรพ ส่วน artwork ต่างๆเนี่ยผมดูแล้วมันมีความละม้ายคล้ายกับ Octopath Traveler หรือไม่ก็ Tree of Savior เลยครับ แต่ว่ามันจะออกแนว cyberpunk ไฮเทคหน่อยครับ แต่ที่ผมสงสัยมีอยู่อย่างหนึ่งเลยคือเออมันมีภาษาอังกฤษอยู่ในหน้าโฆษณาของตัว Google Play ครับ แต่ว่าผมหาที่เปลี่ยนภาษาไม่เจออ่ะ ก็เลยต้องเล่นภาษาจีนไปแบบงงๆนะครับ เอาเป็นว่าใครรู้แหล่งภาษาอังกฤษก็แวะมาบอกกันได้นะ จะได้อัปเดตให้ใต้คลิป เอาล่ะเดี๋ยวเรามาดูวิธีเล่นของจริงเลยก็แล้วกันนะครับผมก็เวลาที่ท่านผู้ชมเข้ามาในเกมสิ่งแรกที่อยากให้ทำนะครับ นี่เลยตรงกล่องครับ มันคือรางวัล Idle นั่นเองนะครับ เกมนี้จะเก็บให้เราได้สูงสุด ยี่สิบสี่ ชั่วโมง เพราะฉะนั้นอย่าลืมกดทุกวันนะครับ ส่วนการเดิน quest ก็ด้านซ้ายได้เลยครับ กดเสร็จปั๊บเดี๋ยวตัวละครเราจะเดินไปคุย เอ็น พี ซี ให้อะไรให้ หรือถ้าเกิดว่าต้องไปต่อสู้อะครับ มันก็จะมีการเปิดเมนูที่เกี่ยวข้องขึ้นมาเลยทันทีสำหรับวิธีการจัดทีมเกมนี้นะครับ ก็ลากได้เลยอิสระจะเอาใครยืนไหนอะไรยังไงนะครับ ถ้าเกิดอยากจะเปลี่ยนตัวเนี่ยต้องต้องกด save ก่อนนะ ไม่งั้นเขาจะถามตลอดเลย เอ้ยจะเปลี่ยนตัวต้อง save ต้อง save ต้อง save อะไรเงี้ยนะครับ แล้วก็กดปุ่มนี้แล้วเราก็เลือกได้เลยจะเอาใครเข้าใครออกนะครับ สมมติสักคนหนึ่งก็แล้วกันเอาน้องคนนี้เข้ามา กดตกลงได้เลยสองที แล้วกดตัวนี้แค่นี้แหละตัวละครก็ถูกเปลี่ยนแล้วเท่านั้นไม่พอนะครับเลเวลเนี่ยจะถูกสืบทอดมาด้วย พูดง่ายๆท่านผู้ชมเล่นแค่ ห้า ตัวอัปเกรด ห้า ตัวพอ เวลาได้ตัวใหม่มากดเปลี่ยนได้เลยนะครับเลเวลมันก็จะตามมาด้วยนั่นเองครับ ส่วนต่อมาขอพูดถึงสายกันละกันนะครับ คือเกมนี้ท่านผู้ชมควรจัดสีเดียวกันด้วยกันเยอะๆ เหตุผลเป็นเพราะว่ามันจะได้รับ buff โบนัสเพิ่มเติมครับ ควรจัด สาม คนที่เป็นสีเดียวกันขึ้นไปนะครับ ถ้าเกิดได้ สี่ คนก็ยิ่งดีเลย ห้า คนยิ่งดีเลยนะครับ และเกมนี้มันมีสายด้วยครับ ต้องดูที่หน้าชื่อจะมีบอก อย่างเช่นคนนี้สายแทงยืนตรงนี้ถูกแหละ เพราะเกมนี้เป้าหมายแรกที่โดนโจมตีเลยคือคนที่ยืนตำแหน่งแรกสุดคือคนนี้นั่นเองนะครับส่วนต่อมานะครับที่ผมมีคือนักเวท นักเวทไม่ควรยืนตรงนี้นะ <laughs> ควรไปยืนแนวหลังนะครับผม อีกคนหนึ่งที่เป็นรูปดาบอันนี้ก็คือสาย ดี พี เอส ระยะใกล้นั่นเองครับ ก็ถึกบ้างแต่อาจจะไม่เท่าแทงครับ ตีก็แรงอยู่เหมือนกัน ส่วนต่อมาที่เป็นรูปดาบคู่อันนี้ก็จะเป็น Assassin นะครับ โจมตีแรงมากแต่ควรยืนแนวหลังนะครับ แล้วก็อีกอันหนึ่งที่เป็นรูปสมุดอันนี้ก็คือจะเป็นสายสนับสนุนนั่นเองนะครับและก็มีอีกสายหนึ่งคือนักธนู อันนี้จะโจมตีค่อนข้างรุนแรงจากระยะไกลครับ ไม่ควรเอาไปยืนหน้า ส่วนการต่อสู้ของเกมนี้ครับ เราไม่ต้องทำอะไรเลยนะครับ ตัวละครจะใช้ skill เองเมื่อเกจ เอส พี ของเขาเต็มนะครับ ดูดูหลอดเลือดก็ได้เห็นป่ะ มันหลอดเลือดสีเขียวเนาะ สีส้มก็คือจะเป็นหลอด เอส พี นะครับ ฝ่ายเราอยู่ด้านซ้ายนะครับ ศัตรูอยู่ด้านขวา ถ้าเกิดท่านผู้ชมขี้เกียจดูเนี่ย มันจะมีเร่งความเร็วอยู่ข้างบน แล้วก็มี skip ด้วย คือกดปุ๊บ skip ไปเลยนะครับ หรือจะติ๊กตรงนี้ไว้ก็ได้ ติ๊กตรงนี้ไว้คือมันจะคอย skip ให้เราทุกด่านเลย แต่ว่า มันจะต้องรอประมาณ ห้า วิถึงจะ skip ให้นะครับผม ส่วนกราฟิกในการต่อสู้ผมโอเคเลยนะ คือถึงแม้ว่าจะเป็น ทู ดี ตัวละครน่ารักน่ารักก็จริงนะครับ แต่ว่าเวลาใช้ skill ultimate อะเนาะ มันค่อนข้างดุดันครับ ได้ยินเสียงกันแบบตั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 บเลยนะครับ บางทีต้องเบาลำโพงเลยอะเพราะเสียงมันซ้อนกัน ก็ถือว่าโอเคดีครับเกมนี้เล่นชิลๆเน้นในเรื่องของการจัดการและการอัปเกรดตัวละครเป็นหลัก การต่อสู้ไม่ต้องปวดหัว ก็ตามสไตล์เกมแนว idle นั่นแหละครับ พอเล่นไปสักพักครับ จะเจอสิ่งที่เรียกว่าเพดานเลเวลแหมแนว idle ก็มีกับเขาด้วยครับ ก็จริงๆแล้วกดเข้าไปได้เลยครับ เขาจะมีบอกว่าเราไปทำอะไรได้บ้างเพื่อที่จะ boost level นะครับ หรือเราไปดูด้านขวาล่างก็ได้ที่เป็นปุ่มสีแดงๆครับ ในนี้ก็คือกิจกรรมเสริมอื่นๆของเกมนั่นเองนะครับ ถ้าเป็นอันแรกสุดเนี่ยมันเอาไว้ใช้ในการตะลุยด่าน เพื่อที่จะได้รับรางวัล idle มากขึ้นนั่นเองนะครับ ถ้าเกิดว่าตรงเนี้ยมันครบ ร้อยเปอร์เซ็นต์แล้วนะ ให้กดตรงนี้มันจะเป็นการเลื่อนขั้นเพื่อที่จะไป map ถัดไปนั่นเอง พอมา map ถัดไปแล้วจะเห็นว่ามันเป็น ศูนย์เปอร์เซ็นต์เห็นไหมครับ อ่านั่นแหละท่านผู้ชมก็ตะลุยด่านด้วยการกดตรงนี้นี่แหละครับ แล้วก็กดตัวเนี้ยมันก็จะทำการตะลุยด่านต่อสู้ไปเรื่อยๆ ยิ่งเราผ่านด่านไปไกลมากขึ้นเรื่อยๆเรื่อยๆ ก็จะได้รับรางวัลต่อนาทีหรือว่าต่อชั่วโมงมากขึ้นนั่นเองครับ ก็ตามสไตล์แนวเกม idle เลยครับ อีกส่วนหนึ่งก็คือสู้กับบอสโลก วันหนึ่งเราจะสู้ได้ทั้งหมด สิบห้า ครั้งนะครับ และไม่มีแอนิเมชันด้วยนะ เรากดเสร็จปั๊บ อันนี้เป็นทีมของเราใช่ไหม เรากดโอเคปุ๊บ มันจะสรุปเลยนะครับว่าเราทำ damage ได้เท่าไหร่ครับ แล้วก็มีวิ่งวิ่งวิ่งแบบนี้ก็คือคนอื่นเขามาตีบอสในเวลาเดียวกับเราด้วยไง ก็นั่นแหละตีไปเรื่อยๆจนกว่าจะเหลือศูนย์ และในนี้ยังสามารถรับรางวัล idle ได้ที่ด้านล่างนะครับ รวมไปถึงการเร่งความเร็ว สอง ชั่วโมงด้วยนะครับ วันหนึ่งก็เร่งฟรีได้หนึ่งครั้ง ส่วนอีกกิจกรรมหนึ่งจะเป็นการไต่หอคอยนั่นเองนะครับผมด้านซ้ายนี่คือรายชื่อของคู่สู้เรานะครับ อันนี้คือพลังของศัตรูอันนี้คือพลังของเรานะครับ ติ๊กอันนี้ไว้แล้วก็กดตัวนี้ เพียงเท่านี้ตัวละครของเราก็จะทำการไต่หอคอยให้แบบอัตโนมัติ แถมกด skip ให้เราด้วย และยังเลือกชั้นต่อไปให้เราแบบอัตโนมัติอีกด้วยครับ ก็เรียกได้ว่าจังหวะนี้ไปกินข้าวดูหนังฟังเพลงรอได้เลยครับ ไต่หอคอยกันไปเลยยาวๆ และทุกๆ สิบ ชั้นที่เราผ่านด่านครับจะได้รับตั๋วเปิดกาชาปองไปเลย สิบ ใบครับ ส่วนการต่อสู้อีกอันนึงมันแอบอยู่ที่เมนูด้านซ้ายบนครับที่เป็นรูปตัวละครเราครับแล้วก็ด้านขวานะครับจริงๆอย่างที่เห็นอ่ะมันยังมีอย่างอื่นอีกแต่ว่าเลเวลผมอาจจะยังไม่ถึงเท่านั้นเองครับส่วนอีกอันนึงที่ผมเข้าได้แล้วคืออารีนาศึกชิงเจ้ายุทธภพนั่นเองครับ ก่อนจะไปสู้กับใครก็ดูค่าพลังนิดนึงนะครับอย่างคนนี้ สองแสนแปดหมื่น ผมสู้ไม่ได้แน่นอนคนนี้ สองหมื่นห้าหมื่น น่าจะสู้ได้คนนี้ สามแสนเจ็ดหมื่น แล้วค่าพลังเราดูตรงไหนนี่นี่ตรงนี้ แปดหมื่น เท่านั้นเองอ่ะเพราะฉะนั้นผมสู้ได้คนเดียวเลยคือคนนี้นะครับก็กดตัวนี้เพื่อสู้ได้เลยแต่ถ้าเกิดว่าเราเจอแต่คนสู้ไม่ได้ก็กดด้านล่างเพื่อที่จะทำการ refresh หาคู่ต่อสู้ใหม่ให้แบบอัตโนมัติครับ เอาล่ะทีนี้เดี๋ยวเราไปเปิดกาชาปองกันบ้างดีกว่าครับมันจะอยู่แถบด้านขวาบนนะครับที่เป็นรูปถ้วยกาแฟนะครับในปัจจุบันผมเห็นว่ามันมีแค่ตู้เดียวเลยนะครับผมก็เดี๋ยวเปิดเลยกันละกันครับทีละสิบใบตัวเกมมีการแจกมาให้เป็นระยะระยะอยู่แล้วครับอันนี้ผมเปิดไปแล้วประมาณสามสิบใบนะครับได้สีแดงมาสองตัวและอันนี้เราเปิดได้อีกสามสิบใบเดี๋ยวมารอลุ้นกันว่ามีสีแดงไหมโอ้โหยังพูดไม่ทันจบเลยสีแดงมาเลยแล้วแอนิเมชันการเปิดตัวเปิดตัวอะไรก็ไม่มีก็โอเคไม่เป็นไรครับเน้นเปิดรัวๆกันละกันมาดูรอบที่สองกันบ้างครับยังไงครับรอบนี้ สีแดงมาไหมมาครับเห็นมีชื่อสีแดงมาแล้วเป็นตัวซ้ำด้วยโอเคไม่เป็นไรเดี๋ยวค่อยเอาไปอัปเกรด อีกรอบนึงครับมา ดูซิสีแดงมาอีกไหม มีอีกหนึ่งคนเมื่อกี้ผมเห็นแวบๆนี่ไงคนใหม่ด้วยเป็นสาย Assassin แล้วถ้าเกิดตั๋วหมดนะครับก็ใช้เพชรแลกได้เนาะมันจะใช้หนึ่งใบต่อสามร้อยเพชรนะครับก็คิดดีๆกันแล้วกันก่อนใช้ครับเผื่อจะเก็บเพชรไปทำอย่างอื่นนะแต่ไหนๆก็ไหนๆแล้วครับผมขออีกสักรอบหนึ่งก็แล้วกันมา สีแดงมาอีกแล้วครับท่านโอ้โหแต่ว่าซ้ำไปนะจ๊ะตัวนี้ส่วนเรทกาชาปองเกมนี้เรียกได้ว่าค่อนข้างต่ำเตี้ยเลี่ยดินเลยสีแดงแค่ ศูนย์จุดห้าเปอร์เซ็นต์ เท่านั้นเองอะ ส่วนข้างๆกันนะครับมันจะมีให้เราเปิดกาชาปองด้วยมันก็ไม่เชิงเปิดกาชาปองหรอกมันเรียกไม่ถูกอะลองมากดดูก็แล้วกันถ้าเกิดเรามีของอะไอเทมส่วนใหญ่ที่เราได้ในเนี้ยมันจะเป็นไอเทมที่ใช้ในการอัปเกรดตัวละครนานๆนานๆจะโผล่มาเป็นเศษตัวละครสักทีหนึ่งอะเอาเป็นว่ามีเท่าไหร่ก็เปิดให้หมดเลยก็แล้วกัน ส่วนการอัปเกรดตัวละครจะอยู่ด้านขวาตรงนี้นะครับที่เป็นรูปคนนะแล้วก็เดี๋ยวเลือกสักคนนึงเอาพวกสีแดงก็แล้วกันเนาะเพราะว่าผมจะเอาเข้ามาในปาร์ตี้ไงครับผมเข้ามาแล้วทำอะไรบ้างนี่เลยกดตัวนี้อันนี้คือการอัปเกรดทั้งหมดเท่าที่เป็นไปได้จนติดเพดานเลเวลและเราก็ทำการอัปเกรดเลื่อนขั้นนะครับเพื่อที่จะตีบวกมานั่นแหละแล้วมันก็จะสามารถอัปเกรดได้มากกว่าเลเวลสามสิบนั่นเองครับก็ตีบวกไปได้เรื่อยๆดูเลเวลตรงนี้เลเวลของตัวละครจะไม่เกินเลเวลของ ไอ ดี และเกมเนี้ยเลเวล ไอ ดี ขึ้นเร็วมากครับทำ quest ไปเรื่อยๆเดี๋ยวขึ้นส่วนด้านซ้ายเมนูที่สองอันนี้ก็คือเวลาที่ท่านผู้ชมเปิดกาชาปองซ้ำได้จิ๊กซอว์มาจำได้ใช่ไหมครับนั่นแหละเอามาเลื่อนขั้นได้ status จะขึ้นเป็นจำนวนมากเลย ส่วนเมนูที่สามอันนี้คือการสวมใส่อุปกรณ์นั่นเองครับง่ายๆกดตัวนี้เลยป้าบเสร็จถ้าเกิดว่าเรามีของนะและมันสามารถอัปเกรดได้ด้วยกดปุ่มแรกตรงนี้ แล้วก็กดตัวนี้ได้เลยเพื่อทำการตีบวกทั้งหมดเท่าที่เป็นไปได้หรือจะบวกทีละเลเวลก็ได้เช่นเดียวกันส่วนตัวละครไหนที่ท่านผู้ชมไม่ใช้แล้วนะครับก็ให้เราคลิกที่ตัวละครแล้วดูด้านขวาบนที่เป็นสีแดงๆตรงนี้แหละกดเข้าไปได้เลยแล้วกดตกลงนะครับก็จะคืนทรัพยากรให้เราหมดเลยครับ อัปเกรดอีกส่วนหนึ่งจะอยู่บริเวณด้านล่างตรงนี้ครับก่อนเลือกตัวละครนะมันคือสารานุกรมของเกมนี้นั่นเองครับเวลาท่านผู้ชมเจอตัวละครใหม่มาหรือมีการเลื่อนขั้นเลื่อนดาวอะไรเงี้ยก็สามารถมารับรางวัลเพิ่มเติมได้นะครับผมหลังจากนั้นให้ดูด้านขวาล่างตรงนี้ครับไอเทมที่เรารับมาเมื่อกี้สามารถเอามาปลดล็อกความสามารถที่เป็น status เสริมให้กับทุกตัวละครได้ครับอย่างเช่นช่องแรกเลยคือเลือดอะไรเงี้ยนะครับก็อัปเกรดได้ก็อัปเกรดไปให้หมดเลยกันละกันเนาะ แล้วอุปกรณ์หามาได้จากที่ไหนใช่ไหมครับ ให้ท่านผู้ชมดูด้านซ้ายบนที่เป็นรูปของตัวละครเราอะเมนูแรกสุดด้านซ้ายเลยครับ เข้ามาแล้วก็จะเห็นว่ามันเป็นลักษณะของการทอยลูกเต๋าใช่ไหมครับ อ่า มันสามารถอัปเกรดสถานที่ได้ด้วยนะ ดูด้านซ้ายล่าง เนี่ยครับ ถ้าเกิดเรามีตังก็มาอัปเกรดได้ อย่างกับอัปเกรดเมืองในเกมเศรษฐีเลย ส่วนการทอยลูกเต๋านะครับ นี่นี่กดตัวนี้ก่อน อันเนี้ยเขาจะให้เราเลือกว่าเราจะทอยทีละกี่ครั้งครับ ผมทอยทีเดียวไปเลย ยี่สิบ เพราะว่าเรามีเงินเยอะไง เนี่ยก็กดเลยก็แล้วกันครับ ยี่สิบ ครั้งใช้ หกหมื่น แต้มครับ โอ้โห อันนี้ได้ตังค์ สองพัน แล้วก็ได้อุปกรณ์ยังดีนะ ได้อุปกรณ์ด้วย พอได้ตังค์มาแล้วก็อย่าลืมไปอัปเกรดด้วยนะ แต่ไม่เป็นไรผมเปิดต่อเลยละกันเพื่อความต่อเนื่อง โอ้โห รู้สึกว่ามันไม่ตกลงช่องดีๆเลยเนี่ยในช่องอย่างเงี้ยอย่างเงี้ย ส่วนการอัปเกรดอื่นๆเนี่ยจะอยู่ที่ด้านขวาล่างที่เป็นรูปบ้านสีฟ้า ในเนี้ยจะเป็น skill tree นั่นเองครับท่านผู้ชมสามารถเลือกอัพได้เลยครับ อย่างช่วงต้นเนี่ยผมก็จะอัพเกี่ยวกับพลังโจมตีก่อนครับ คือมันมีแค่สองสายไงในช่วงต้นอ่ะไม่โจมตีก็ป้องกันนะครับ ส่วนอันถัดมาก็จะเป็น เอช พี นะครับ ผมก็เลือกอัพ เอช พี ต่อเลยละกัน และในเมืองเนี่ยเรายังทำอย่างอื่นได้ด้วยครับ อย่างเช่นการเปลี่ยนฉายา แต่ฉายาไม่มีก็ไม่รู้จะเปลี่ยนยังไง แล้วมันมีค่าพลังเพิ่มให้เราด้วยนะ ถ้าเกิดว่าเรามีฉายาแล้ว และอันที่สองก็คือการแต่งหน้าทำผมนั่นเองครับ ซึ่งตอนต้นเกมผมอาจจะไม่ได้พูดนะครับ ว่าเกมเนี้ยเราเลือกตัวละครหลักเป็นชายเป็นหญิงได้แต่งตัวได้ในระดับหนึ่ง เอาละก่อนจากลากันไปเราไปดู setting กันบ้างดีกว่า ก็คลิกที่รูปตัวละครด้านซ้ายบนขึ้นมาเหมือนเดิมได้เลย แล้วดูด้านล่างซ้ายครับ มันจะมีรูปฟันเฟืองอยู่ เข้ามาแล้วก็จะเจอให้เราตั้งค่านะครับ อันนี้คือเป็น preset อันนี้น่าจะจัดเองนะครับ อันนี้น่าจะสูงที่สุดนะครับ หรือเราจะปรับเองก็ได้นะครับ เนี่ยก็คือผมปรับสูงที่สุดเท่าที่เป็นไปได้แล้วทุกอย่างเลยครับ ปรับสูตรหลอดเลย ส่วนใครมี item code ด้านล่างเลยตรงนี้นะครับ แวะเวียนมาบอกกันหน่อยกันแล้วกันนะครับ ส่วนการล็อกอินนะครับ เกมเขาจะให้ล็อกอินกับ Google หรือว่าอีเมลอยู่แล้วอะถ้าเกิดเรากดกากบาททิ้งไปมันก็ได้นะ ก็คือไม่ต้องล็อกอินนะครับ แต่ถ้าเกิดจะไปผูก ไอ ดี ที่หลังทำยังไงใช่ไหมอ่ะเดี๋ยวไปดูกัน ย้อนกลับมาหน้าจอแรกก่อน แล้วก็ดูด้านซ้ายบน มันจะมีคำสั่งให้เราผูกอยู่ แล้วเราก็กดปุ่มด้านล่างตรงนี้ แล้วเราก็จะเจอหน้าตาประมาณแบบนี้นะครับ ให้ท่านผู้ชมกดตัวนี้นะ เพื่อทำการล็อกอินกับ Google นะครับผม ก็กดไปได้เลยครับ ถ้าไม่มีอะไรผิดพลาดเนี่ย มันจะต้องรับรางวัลตรงนี้ได้ เป็นอันเสร็จสิ้นการผูก ไอ ดี ส่วนการโหลด ไอ ดี ตัวเกมเขาถามอยู่แล้วว่าเรามี ไอ ดี อยู่แล้วหรือเปล่า ก็ล็อกอินด้วย Google แค่นั้นเองจบ